ลำปางหน่อยไหมลำปางสูงมากอะไรสูงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะคือระดับน้ำสูงด้วย
น้ำสูงด้วย อา
แล้วนี่ที่คุยกันตั้งแต่แรกเรื่องของศพที่ลอยมา
ที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอุบัติเหตุ
เออ
มันมาจากอุทกภัยหรือเป็นเป็นเรื่องอื่นไป
เออ ใช่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะนี่พี่ท็อปพี่ไทยไปช่วยแล้วนะคะ
ครับ
เซ็นทรัลพัฒนาผนึก Warner Brothers Discovery ดึงแบทแมนครบรอบ แปดสิบห้า ปี ร่วม Thailand Halloween Fest สองพันยี่สิบสี่ รวมอีเวนต์ไฮไลท์สุดหลอนฉลองฮาโลวีน วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
ทุกๆสาขาเลยเราก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของฮาโลวีนในคอนเซปต์ของแบทแมนกับเหล่าวายร้ายแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาด้วยแบทแมนตัวจริงนะครับบินตรงมาที่ศูนย์การค้าของเรารอติดตามชมนะครับมอบความสุขให้กับทุกคนในเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ครับ